เออ ไม่ใช่ไปเก็บเห็ดนะคะ คือตอนนี้เรากำลังจะไปผาโศกค่ะ
อุ้ยน้
เป็น
มีบวกด้วยอุ้ยบวก
กุชชี่ของ
ทำไมบวกมันใหญ่จังเลย
เมืองไทยเขาว่าอย่างนั้น
อุ้ย
อุ้ย
สุดยอดนะคะ
อุ้ย
ถ้าใครอยากกินเห็ดปวกเดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs> จะแวะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
อ๋อนึกว่ามันขวางทางไม่ใช่
ปาด
นึกว่าจะไปตั้งแคมป์
แรลลี่
ตั้ง ตั้งแคมป์ยังง่ายกว่านี้ได้ยิง
นี่สินะคือข้อดีของรถใหญ่ ถ้ารถเก๋งมาคือไม่รอดใช่ไหมแม่
รถเก๋งไม่ได้ลงบวกเมื่อกี้ไม่ได้
ถ้าใครอยากมาผจญภัยก็มาได้นะคะ
ไกล
ใครชอบประมาณแนวแนวนี้ <laughs> ไม่ผิดหวัง
วันนี้เหมือนเราผจญภัยจริงๆไม่ว่าจะเป็นเดอะ
อุ้ย
ใช่
อุ้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ยถนน เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เออเราเก่งอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเดินหรือลุยเราก็ทำมาหมดแล้ววันเนี้ยใช้ชีวิตคุ้มมากแล้ววันเนี้ย
ตอนเขาเบิ่งอันนั้นมันไก่มันง่ายจังซี่